สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Pinmook Channel อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกมาพูดไปนานเลยนะคะ วันนี้กลับมาพร้อมกับข่าวใหญ่ของประเทศไทยเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่า ช่วงนี้นะคะก็มีการระบาด ใหม่นะคะ การระบาดใหม่ของเชื้อโควิด-19 นะคะ ที่สมุทรสาคร ซึ่งตอนนี้ก็ทำการ ล็อกดาวน์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็แน่นอนนะคะที่สมุทรสาคร จะเป็นที่ส่งนะคะอาหารทะเล แหล่งใหญ่และแหล่งสำคัญของประเทศไทยเหมือนกันนะคะ ซึ่งล่าสุดหมอยงนะคะเผย โควิด-19 กับอาหารทะเล ออกโรงนะคะหมอยงออกโรงเตือนไวรัสอยู่ได้นานเพราะแช่แข็ง แนะไม่ควรกินแบบดิบๆนะคะ และความร้อนเกิน 85 องศา ช่วยสามารถนะคะฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา นี้ได้นะคะ วันที่ 21 ธันวาคม 2563 นะคะ หมอยงหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก ภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กหัวข้อนะคะโควิด-19 กับอาหารทะเล ซึ่งใจความหลักๆก็จะมี ปกติอาหารทะเลประเภทนี้มักจะมีการแช่แข็ง ทำให้ไวรัสคงมีชีวิตได้นาน ดังนั้นในช่วงที่มีการระบาดเราจึงจำเป็นต้องปรุงสุก โดยใช้ความร้อนสูงกว่า 85 องศาเซลเซียส ซึ่งจะสามารถทำลายเชื้อไวรัสได้ พร้อมแนะนำนะคะถึงผู้ขายว่า ควรควบคุมดูแลเรื่องความสะอาดตลอดเส้นทางและอาจจะมีการสุ่มตรวจเชื้อจากคนงานเพื่อความปลอดภัยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะอาหารทะเลสามารถบริโภคได้ถ้าปรุงสุก ความร้อนนะคะสามารถทำลายไวรัสได้อย่างแน่นอนนะคะ โดยเราสามารถ ต้มนะคะหรือนึ่งนาน สักครึ่งชั่วโมงนะคะที่ 85 องศาขึ้นไปนะคะ และถ้าความร้อนสูงขึ้น ระยะเวลาการฆ่าเชื้อก็จะสั้นลงนะคะ ซึ่งเราจะมั่นใจได้ว่าทำลายไวรัสได้อย่างแน่นอน และถ้าต้มให้เดือดที่อุณหภูมิ 100 องศา ไวรัสจะถูกทำลายทันทีนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็มีการระบาดของโรคจึงไม่ควรอย่างแน่นอนนะคะที่จะรับประทานอาหารทะเลดิบ หรือว่าสุกๆดิบๆนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องคำนึง คือการจับต้องกับอาหารทะเลที่แช่เย็นมานะคะในช่วงนี้ เราจะต้องล้างมือให้สะอาด ชำระล้างอาหารทะเล โดยใช้น้ำสะอาดให้มีปริมาณมากพอ และจะต้องทำความสะอาดมือของเราด้วยสบู่ถ้าเป็นไปได้นะคะ ช่วงนี้ถ้าใครจะทำอาหารทะเลเป็นมื้ออาหารหลัก มื้ออาหารรอง ก็ควรจะใส่ถุงมือ และล้างมือทุกครั้งนะคะ ถุงมือควรใช้แบบครั้งเดียวแล้วทิ้งเลย และการรับประทานอาหารนะคะ ยังสามารถรับประทานได้ตามปกตินะคะสำหรับอาหารทะเลสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นแค่คำแนะนำนะคะว่าให้ทานแบบสุกนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ห้ามทานเลยนะคะ โดยเฉพาะอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเช่นปลาทะเล เราก็ยังสามารถกินได้เหมือนเดิมนะคะ พวกกุ้งพวกหมึกพวกนี้ก็ยังทำอาหารได้เหมือนเดิม เพียงแค่ก่อนทำอาหารต้องใส่ใจขั้นตอนเรื่องความสะอาดความปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีการระบาดที่สมุทรสาครนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับแรงงานทำอาหารทะเลส่งทั้งส่งออกแล้วก็ส่งภายในประเทศนะคะ ก็น่าจะไปทั่วประเทศเลยมั้ง แต่ว่าเราเป็นผู้บริโภคนะคะ เราก็ไม่ต้องวิตกกังวลมาก เพียงแค่ใส่ใจให้มากขึ้นแค่นั้นเองนะคะ แค่นี้เราก็จะห่างไกลโรคและที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้อย่าลืมนะคะ ก่อนออกไปข้างนอกบ้านก็ต้องพกผ้าปิดปาก เจลล้างมือ แล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ สัก 1 เมตร แล้วก็ห้ามเข้าใกล้นะคะ คนที่มีอาการไอจาม เราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง Pinmook Channel ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ยังติดตามช่องเราอยู่เหมือนเดิมนะคะ และมาฟังข่าวสารสาระดีๆจากทางช่องค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ